รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป เหมาะสำหรับผู้ชมทุกเพศทุกวัย ตั้งแต่อยู่ในท้องจนถึงอายุ100 ปี
สวัสดีครับพี่น้องพ้อกันคือเก่านะครับกับช่อง YouTube กินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับมื้อนี้พามากินผัดหมี่โคราชนะครับผมโคราชบ้านเองนะครับใส่กับน้ำพริกกุ้งกรอบแซ่บๆนะครับพี่น้องฝากในเรื่องน้ำพริกกุ้งกรอบนะครับ เดี๋ยวโน้ตสิเอาลิงก์ให้นะครับสั่งได้นำพี่เพิ่นนะครับกินแต่ว่าจักอันแล้วนะครับมื้อนี้ ผัดใส่ลงไปนำแหน่ก็มีนะครับแต่ว่ามื้อนี้สิใส่จั่งซี้ให้เบิ่งอีกนะครับว่าสิเพิ่มความนัวคักขนาดใดนะครับพี่น้องมานะครับสำหรับผัดหมี่โคราชนี่ก็เอามาจากใดว่าติซื้อจากร้านขาย ของฝากครับอยู่ปตท.นะครับพี่น้องผู้ใดอยากสั่งผู้ใดอยากซื้อก็แวะซื้อได้นะครับก็บ่รู้ว่ามีทุกร้านบ่เด้อครับเด้อแต่ส่วนมากร้านขายของฝากอยู่ปตท.สิมีนะครับสำหรับผัดหมี่โคราชซองละ25บาทเท่านั้นละนะครับพี่น้อง มากินแซ่บๆครับผมมื้อนี้ พี่น้องมีผักมีพริกหวานครับแล้วก็แตงกวาครับ สลัดครับผมแล้วก็นี่ <laughs> น้ำพริกกุ้งกรอบนะครับสนใจสั่งได้ติดต่อโนได้นะครับ ถามโนได้นะครับเดี๋ยวสั่งกับพี่เพิ่นให้ก็ได้นะครับมา ฮ้อนๆอยู่ครับพี่น้อง แซ่บ เพิ่มความเข้มข้น ความ เผ็ดจักหน่อย จากน้ำพริกครับ หมูยอนี่ บ่แม่นว่าแถมมานำนั่นกับอัน ผัดหมี่โคราชเด้อพี่น้องเด้อเอามาใส่เองนะครับ <laughs> มีแต่เส้นครับเป็นน้ำ เครื่องปรุงมันไหมครับเครื่องปรุงรสมันน่ะ แซ่บ ฆ่ากันอีกแล้วจะได้ไปแจ้งความอยู่ <laughs> หมาฆ่ากัน เครื่องปรุงเขานี่ เฮ็ดมาได้แบบพอดีคักครับ เป็นน้ำ ของผัดหมี่นี่นะครับ แซ่บซุอย่างเลย บักแตงกวา กัดเย็นๆ นี่ เอ้ย ชื่นใจพี่น้อง อยากไล่เสียงหมาก็ขออภัยเด้อพี่น้องเด้อ จักสิว่าจั่งใด มันเป็นไปตามธรรมชาติของมันล่ะครับ อยู่นำกันตลอดก็บ่ถืกกันจักเทื่อหมาก็ได้ ข้าวเหนียวข้าวเหนียวข้าวเหนียวมาพี่มา ข้าวเหนียวเอ้ย มาพี่มาพี่มา มาสมบอ ข้าวเหนียวข้าวเหนียว มาพี่เร็วมาพี่เร็ว ข้าวเหนียว มาแล้วก็ยังมาค้างอยู่ครับ
แต่ว่ามันเป็นลูกเขา ก็สื่อสาร แต่ว่า มันเป็นภาพ เป็นเงิน เดี๋ยวเนี่ยรถก็2-3 หมื่น ผมบ่มีแต่ ผมก็ตกลง ดี โอมบา โอมสบาย เอาที่จะถือว่าถือตั้ง ตั้งแต่บาทกันยังพ่อนี่เรา
บ่เผ็ดเลยเด้อครับ หวาน
ผู้ใดห้องน้ำพอ
ออกส้มๆจักหน่อยนิดเดียวขมนิดเดียว
ก็มีบาทมีโถม อยู่
แซ่บ
ก็ห่อใส่บาท ตามหลังพวก นั่นก็ให้เขา เปลี่ยนเงิน เอาบ่มี มี
เหลือเบิดเลย
หาแล้วหาแล้ว
หมาก็หมา
ฮะ เข้ามา ไม่
ต่างอ้อมเลย
สุดยอดครับ
ร้อนปาก
ที่ต้องการ
อืม
ปากเป็นเรื่องที่จะรู้
ยาข้าง ใส่เขาอยู่ครับ
เขามีจักมาก ถ้าเรามีน้ำไล่
แซ่บ อันนี้น้องเฮ็ด2ถุงนะครับแล้วก็แบ่ง ไว้พร้อมยังได้หลายปานนี้ครับ ถุงละ25 บาทคือกินถุงเดียวอิ่มเลย แต่ว่าสำหรับผมนี่2ถุงครับเป็นคนกินนี่ยังเราย่านมัน บ่อิ่มจังซี่นะครับแต่ก็อิ่มตลอด กินอะไรก็อร่อย <laughs> พาแต่พี่น้อง ห่าลางคนบอก 40 กว่าตอนนี้ 50 60 แล้วซั่นว่าตั้งแต่เบิ่งคลิปโน้นมาว่าซั่น
อยู่โดน อยู่หลายมื้อ 5 มื้อ 6 มื้อ 7 มื้อจั่งให้บวช
อิ่มแล้วครับ อีกคำสุดท้ายพี่น้อง อิ่มอิ่ม แซ่บพร้อม ใผสนใจ หาซื้อได้นะครับ ร้านของฝากนะครับ จะอยู่กับ ปตท. แวะเข้าไปซื้อกันได้นะครับพี่น้อง ราคาก็บ่แพง 25 บาท ส่ำเฮาซื้อทั่วไป ปกติบางร้านก็ 30 บาทด้วยซ้ำนะครับ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ ที่เข้ามาติดตามช่องยูทูบผู้โน ช่องยูทูบกินไปคุยไปตามสไตล์คนอีสานนะครับผม เอาคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณหลายๆ สวัสดีครับ